วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกปลาชนิดหนึ่งที่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นความฝันของนักตกปลา
นี่ไง โอ้ย นี่ไง อุ้ย เข้าหิน อู้ ถึงตัวลงฝั่งแล้ว อือหือ เข้าหินไปแล้ว นี่ไง โอ้โห กินอีกแล้ว
สวัสดีครับพบผมนะครับปอน Twenty-Eight นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกปลาชนิดหนึ่งที่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นความฝันของนักตกปลาในรูปแบบทั้ง stream นะครับ ultralight tackle ซึ่งปลาชนิดนี้มีชื่อว่าปลาพลวงนั่นเองนะครับปลาพลวงเนี่ยมันเป็นปลาที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นปลาที่น่าหลงใหลทั้งลักษณะที่อยู่อุปนิสัยความระแวงที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ต้องใช้ร่างกายของเราเนี่ยในการที่จะบุกป่าฝ่าดงเดินเข้าไป หาจุดที่ปลาพลวงเนี่ยอาศัยอยู่ ซึ่งไม่ง่ายเลยนะฮะเดี๋ยวทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปตกปลาพลวงกัน ไปกับชุดอุปกรณ์คันโบนนะครับ Salt Finesse ตัวนี้ weight หกหกสี่ ยู แอล นะครับ ตัวนี้เป็น weight เล็กสุดนะครับ ซึ่งพอถอดออกมาก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ความยาวไม่ยาวมากทำให้พกพาง่าย ในการที่เราจะเดินเข้าไปไกลๆเนี่ย เราก็สามารถถือคันเบ็ดสั้นๆแบบนี้นะครับทำให้เราเดินป่าได้สะดวก หรือว่าเราจะใส่เป้ใบใหญ่หน่อยหนึ่งแล้วเราก็เสียบนี้เข้าไป ก็พกพาได้ง่ายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปตกปลาพลวงกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเหยื่อนะครับ เหยื่อเนี่ยผมก็จะเตรียมไปทั้งผิวน้ำนะครับ ทั้งมินนาวนะครับ แล้วก็เป็นพวกตระกูลลิปเลดนะครับ อื่นๆ รวมถึงปลั๊กอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเหยื่อที่เราใช้ตกปลาพลวงเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ ปลาพลวงจริงๆเป็น ถ้าเขาไม่ระแวงเนี่ยเขาจะกินแทบทุกอย่างเลยนะครับ ที่เข้าไปรบกวนที่อยู่ของเขานะ นี่ก็จะเป็นดำลึกลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็เหยื่ออื่นๆนะ ปะปนกันไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราก็จะเตรียมไปเผื่อ เพราะว่าในลักษณะหมายที่เราไปตกเนี่ยมันก็จะเป็นทางน้ำไหลเดินเดินยาวๆ แต่ว่าจะเป็นจุดที่แคบกว้างในบางจุดนะครับ เราจะเลือกจุดที่เป็นมีอุปสรรคนิดนึงนะครับ เช่นมีต้นไม้ยื่นมาในน้ำเนี่ย ถ้าบริเวณที่เป็นพื้นที่ร่มๆเนี่ยจะเป็นจุดที่ปลาพลวงเนี่ยชอบหลบอยู่ แล้วก็ตรงที่น้ำไหลแรงๆลงมา แล้วก็จะเป็นจุดที่เป็นช่วงพักน้ำนะ ปลาพลวงเนี่ยก็จะชอบไปหลบอยู่ตรงนั้นนะครับ เหยื่อที่เราใช้เนี่ย ก็จะเป็นพวกผิวน้ำหรือว่ามีน้ำก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะ จังหวะไม้แรกๆเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับกับการตกปลาพลวง ถ้าเราตีเข้าไปแล้วปลาไม่ตกใจนะครับ แล้วปลาอยู่ตรงนั้นพอดี ส่วนมากจะกัดเลยในไม้นั้นนะครับ ไปทีนี้เราบิวอารมณ์กันได้ที่แล้วเดี๋ยวเราไปดู คลิปกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เจอเหลี่ยมสวยๆนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ตรงช่วงบริเวณนู่นนะฮะ น้ำไหลๆแรงๆกระแทกกระแทกนะ ถ้าจะมีก็จะมีแถวๆนั้นนะครับ กับวังร่องที่เป็นโค้งน้ำนะ แต่ถ้าไม่มีนะครับ เราก็จะเดินต่อไปได้เรื่อยๆเลย ไม่มีตัวนะ สวยมากเลย นี่ไง โอ้ย นี่ไง อุ้ย เข้าหิน ตัวนี้ตัวสวยด้วย อุ้ย ใสดีฮะ เข้าหิน เข้าหิน เอาละ โอ้ย นี่แหละครับ เสน่ห์ของปลาพลวงน้ำไหลนะ สู้สุดใจเหมือนเดิมนะครับ โห บอกเลยว่าพละกำลังในการสู้นะครับ เหมือนเดิมเลย ยังเร้าใจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ของเราเล็กๆวันนี้นะครับ Bone Salt Finesse นะครับ พี อี ศูนย์จุดหนึ่งถึงศูนย์จุดสี่ นะ โอ้กับปลาพลวงไซส์นี้ ถือว่าเป็นคู่ต่อกรที่สมน้ำสมเนื้อเลยนะครับ สนุก แล้วก็เร้าใจไว้ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะปลดแล้วปล่อยแล้ว นี่ไงโอ้ย สุดไปเลย อู้ ทิ้งตัวลงแก่งแล้ว โอ้ยใช้สิใช้ดีใช้ดีนะ โอ้โห ชัดแบบเต็มคำเลยนะ อุปกรณ์ของเรานะครับ Bone Salt Finesse ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่ นะครับ ชุดเล็กสยบประพวงนะครับ ติดนิดเดียวเองจะหลุดแล้ว ไหนนะครับปล่อย สำหรับการตกปลาพวงนะฮะเดี๋ยว ผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังปลาพวงเนี่ยจะเป็นปลาที่มีความระแวงค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการเข้าหมายก็ย่องให้เบานะครับแล้วก็ตีให้แม่นนะครับถ้าตีแม่นเข้าจุดนะครับตรงเป้าหมายเนี่ย โอกาสที่เราคิดว่าปลาตรงนั้นมันอยู่อ่ะมันอาจจะเข้ากัดได้นะครับ วันนี้มากับชุดอุปกรณ์เบาๆอย่าง โบนนะครับ Salt Finesse นะครับคันนี้ นะครับเป็น weight เล็กสุดนะครับสนุกมากเลยยิ่งโดนตัวไซส์แบบ สวยๆนะโหกดเบรกออกคัน action ออกเนี่ย มันจริงๆนะเดี๋ยวเราจะเดินกันขยับกันไปเรื่อยๆนะครับตามจุดที่เราคิดว่าจะมีตัวเดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อนะครับ โอ้โห นี่ไง โอ้ย เอ้า ไปแล้วปล่อยไปแล้ว โอ้โห อือหือ เข้าหินไปแล้ว มาแล้ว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  มาแล้ว มาเซียของเรา กัดดุเดือดเต็มปากเต็มคำเลยเดี๋ยวปลดให้เขาก่อนนะฮะ เหนียวมาก นี่นะครับ หนึ่งตัวนะฮะไป นี่ไงโอ้โหกินแล้ว โอ้โหตัวนี้แรงดี ว้า โอ้ยใสสวย ชุดอุปกรณ์นะครับซอฟฟิเนตของเรานะ เราได้มาอีกหนึ่งตัวนะแรงยังเหลืออยู่เลยดู ไปครับเดี๋ยวเราปลดปล่อยกันดีกว่า มาให้ปลาไม่ช้ำมากนะฮะ ไปครับ โอ้โห ในนี้เลยนะ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเดินลำธารตกปลาพวงเนี่ยเป็นอะไรที่ทั้งเหนื่อยแล้วก็สนุกไปในเวลาเดียวกันนะครับเพราะว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยที่ปลาอยู่เนี่ยเราต้องเดินใช้ระยะเวลาในการเดินที่จะหาปลา ให้เจอนะครับ ก็ทริปนี้เดินกันสนุกสนานแล้วก็โอ้โหเหนื่อยกันพอสมควรนะยังไงก็ฝากคัน Bone Salt Finesse นะครับ หกหกสี่ ยู แอล ตัวนี้เป็นเวทเล็กนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่ นะครับเวทนี้สำหรับเกมเล็กๆเบาๆนะครับจากครั้งที่แล้วที่เราไปตกปลาที่คลองบ้านแพ้วมานะก็เป็นคันนี้ในครั้งนี้ที่เราเดินลำธารตกปลาพวงก็เป็นชุดนี้เหมือนเดิมนะเป็นคันนี้เหมือนเดิม ยังไงก็ ฝากไปลองหาดูหาจับกันนะครับเพราะว่าคันนี้ถ้าใครที่ชอบเล่นอุปกรณ์เล็กๆนะครับสนุกสนานแล้วก็พกพาง่ายไปได้ทุกที่สบายๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ผมปอน Twenty-Eight ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันสวัสดีครับ
นี่ไง นี่ไง